สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ ดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักของชาวราศีมิถุนค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 20 มิถุนายนนะคะ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่นี่ก็ดูได้เช่นกันนะคะ <laughs> เปิดไพ่มาก็มีแต่ว้าว ว้าว ว้าวนะให้กับชาวราศีมิถุน เพราะว่าดวงนี้มันว้าวมากนะ มันเป็นเดือนของเดือน 11 เนี่ย เดือนพฤศจิกายนของชาวราศีมิถุนนะคะ มันจะเป็นช่วงของการที่คุณค้นพบอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น มันจะเป็นการค้นพบอะไรบางอย่างที่ทำให้ชีวิตของคุณแบบ สดใส มากขึ้นนะคะ บางคนได้เจอความรักที่ดี บางคนได้ รับโชคลาภนะคะ บางคนในมีการที่แบบว่ามีการเปลี่ยนงานแล้วอาจจะได้เจองานที่ถูกใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันได้ไพ่ The Fool เข้ามาเนาะ <laughs> พอมันเป็นไพ่ The Fool อะค่ะ มันก็จะเป็นไพ่ของการที่แบบว่ามีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีการที่แบบผจญภัยครั้งใหม่เกิดขึ้น มันเป็นการผจญภัยที่แบบมันไม่ได้เหนื่อยนะ มันเป็นการผจญภัยที่แบบสนุกสนานตื่นเต้น มีความที่แบบฉันจะทำ ฉันจะไป ฉันมีความสุข ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่แบบไม่กลัวอะไร เป็นการปล่อยจอย เป็นการที่แบบว่า มีความสนุกสนานเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ เราจะเอาเรื่องอะไรกันดี เพราะว่ามันก็เด่นทุกเรื่องเลย เอาเป็นเรื่องการงานก่อนแล้วกันตามสเต็ปนะคะ <laughs> การงานสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะ เดือนพฤศจิกายนใบแรกได้3ถ้วย เดวิล 10 ไม้เท้านะคะ แฮงแมน และ3ไม้เท้า การงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นในเรื่องของการที่ใครสักคนกำลังรอคำตอบอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะพอได้ไพ่ High Priestess มา คุณรู้แล้วแหละว่าคุณจะต้องทำอะไรนะคะ อาจจะเป็นงานที่ เกี่ยวกับศิลปะการออกแบบก็ได้ เป็นการที่คุณจะมีสัญชาตญาณ คุณจะมีความเชื่อมั่นนะคะ จากประสบการณ์ที่มันผ่านมา มีเซนส์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะคะ หลายคนออกมาทำธุรกิจของตัวเอง หลายคนอยู่ในบริษัทตำแหน่งที่มันมั่นคง ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย มันจะมีบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ เปลี่ยนแปลงขึ้น คุณจะได้รับโอกาสในการที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองออกมานะคะ ไพ่บอกว่า มันเป็นช่วงของการทำงานหนักนะคะ มันเป็นช่วงเวลาของการทำงานหนัก มันเป็นช่วงของการที่ คุณจะต้องทุ่มเทเต็มที่นะ เพื่อที่จะให้โปรเจกต์ของคุณที่คุณกำลังทำเนี่ย ให้มันบรรลุ ออกมาเป็นรูปเป็นร่างหรือแบบประสบความสำเร็จ ถามว่าในเดือนนี้ประสบความสำเร็จไหม ปูมองว่าการที่คุณได้ไพ่แบบ สามถ้วยเข้ามา ปูว่ามันได้รับข่าวดีนะ ปูคิดว่ามันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง โปรเจกต์ของคุณอ่ะ มันจะเริ่มมีข่าวดีเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ The Fool เข้ามานะคะ มันเป็นไพ่ของการที่ในเรื่องของการงาน มันจะอธิบายยังไงดีล่ะ คือเซนส์มันจะเป็นในลักษณะของ positive แต่ก่อนที่มันจะ ไปในทิศทางที่ดีนั้นได้เนี่ย มันต้องเกิดจากการทำงานหนักนะคะ เกิดจากความสามารถของคุณ คุณอาจจะได้รับข่าวดีบางอย่างที่รอให้มันเป็นรูปเป็นร่างก็ได้อะค่ะนะคะ แล้วในเดือนนี้มันจะเป็นจังหวะของการที่คุณจะต้องเริ่มวางแผนแล้วว่ามันจะต้องเติบโตไปในทิศทางไหนนะคะ เพราะการที่คุณได้ The World เข้ามาเนาะกับ Wheel of Fortune เข้ามาเนี่ย ปูมองว่ามันเป็นไปในทิศทางที่ดี หลายคนทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเอง สินค้าของคุณเนี่ยจะเป็นที่ต้องการของตลาดนะคะ มีการแบบ ทุกคนให้การสนับสนุน มันเห็นแล้วมันว้าว มันเห็นแล้วมันแบบใครเห็นใครก็ชอบ ใครเห็นใครก็อยากได้ ถ้าทำงานในองค์กรเป็นลูกจ้างเป็นพนักงาน มันก็จะเป็นผลงานของคุณเนี่ยอยู่ในช่วงของการที่แบบ เข้าตานะคะ มันเป็นช่วงของการสบายอกความสบายใจในการทำงาน แต่มันก็ไม่ได้หมายความถึงความชิล มันจะเป็นลักษณะของการที่แบบ คุณจะ ทำงานเยอะทำงานหนักนะคะ แล้วก็รอคอยจังหวะให้มันเติบโต แต่ทุกอย่างที่คุณทำในเดือนนี้เนี่ย มันจะเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แล้วมันก็จะเริ่มทำให้คุณมองเห็นแล้วว่ามันจะไปในทิศทางไหน แล้วคุณค่อนข้างที่จะตื่นเต้นและสนุกกับมัน หลายคนนะคะ ค้นพบแล้วว่าตัวเองอ่ะจะได้เจองานที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองถนัด สิ่งที่มันสามารถ สร้างฝันอย่างที่คุณต้องการได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบ งานเขียนนะคะ ผู้ขอเน้นไปในเรื่องของ งานที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ศิลปินอย่างเงี้ยดีกว่านะคะ เพราะว่าคุณได้ไพ่แบบถ้วยเนาะ ได้ King of Cups เข้ามานะคะ กับ High Priestess เข้ามาเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะงานที่ค่อนข้างที่เกี่ยวกับอารมณ์ สัญชาตญาณ ความรู้สึกมากหน่อยนะคะ จะเป็นนักร้องก็ได้ นักแสดงอย่างนี้ก็ได้ คนเขียน นักเขียนอย่างนี้ก็ได้เช่นกัน จะเป็นพ่อมดหมอ พ่อมดว่างั้นอาจจะเป็นหมอดูอย่างนี้ก็ได้ค่ะนะคะซึ่งมันจะเป็นงานที่สร้างรายได้ให้คุณพอสมควรเพราะคุณจะได้หนึ่งถ้วยเข้ามาด้วยนะคะมันก็เป็นช่วงจังหวะของการที่ทำงานเยอะทำงานหนักแล้วคุณก็ค้นพบ ความสามารถของคุณแนวทางของคุณนะคะแล้วมันก็จะโชคดีที่คุณได้ไปในทิศทางที่คุณถนัดนั้นนะคะมันเลยทำให้คุณมีไฟเนาะในการทำงานแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นแล้วก็มีความสุขนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่ได้ไพ่ นี้เข้ามาค่ะนะคะไพ่The Devil เข้ามาไพ่นี้มันก็จะเป็นไพ่ของ passion นะคะมันเป็นไพ่ของความหลงไหล บางสิ่งบางอย่างที่ใช้อารมณ์มากเกินไปพอมันเป็น สองใบนี้ขึ้นมา มันก็จะเป็นลักษณะของ passion การใช้อารมณ์ที่มันขาด เขาเรียกว่า ที่มันใช้อารมณ์ขาดเหตุและผล <laughs> ก็จะเรียกว่าถ้าเป็นในเรื่องของการทำงานก็คือเราก็จะทำงานอะไรที่เราอยากจะทำมากเกินไปอ่ะมี passion มากเกินไปหลงไหล addict มากๆจนเราลืมไปว่าเฮ้ยเราต้องกลับมาสู่ความเป็นจริงในการที่แบบทำงานแล้วมันต้องได้เงินคุณนึกออกไหม เนาะ ประมาณนี้ค่ะนะคะหรือว่าบางคนก็อาจจะทำงานที่มันเกี่ยวกับ ใต้ดินก็ได้ขายหวยรวยเบอร์อย่างนี้ก็ได้ธุรกิจที่มันสีเทาทำงานกลางคืนอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะเกี่ยวกับแสงไฟไหมเกี่ยวกับงานกลางคืนเกี่ยวกับ ที่มันมี ทัศนียภาพโดยรอบที่มันเป็นกลางคืนนะคะหรือมันก็เป็นธุรกิจสีเทานะคะไม่ว่าจะเป็นแบบร้านขายเหล้าผับบาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเดือนนี้มันคุณค่อนข้างที่จะมีไอเดียแล้วก็ค่อนข้างที่อยากจะทำงานในแนวนี้ที่ค่อนข้างแบบเด่นชัดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีโอกาสที่มันจะเป็นรูปเป็นร่างได้แหละเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องแบบอยู่ในช่วงของการที่รอ หาสถานที่ไหมรอหาช่างไหมหรือแบบ รอคุยกับผู้เชี่ยวชาญไหมเพื่อให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากกว่านี้เพราะฉะนั้นในเดือนพฤศจิกายนในเรื่องของการงานเนี่ยมันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่ามันก็ต้องรอในเรื่องของการที่มันเป็นรูปเป็นร่างเท่านั้นเองแต่ว่ามันเป็นเดือนที่สนุกแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นเร้าใจสำหรับคุณนะคะ <laughs> ปูอัดคลิปตอนบ่ายอ่ะข้างบ้านเขาเริ่มทำอาหารกันแล้วอะ ทำเร็วจังเลย <laughs> เริ่มทำอาหารเย็นกันแล้วค่ะก็จะได้ยินเสียงข้างบ้านแบบโขลก โขลกโขลกโขลกน้ำพริกกัน ทีนี้เรามาต่อกันที่การงานการงานไปแล้วเนาะมาต่อที่การเงินนะคะ การเงินชาวราศีมิถุน ได้ High Priestess ได้อัศวินถือเหรียญ ได้10ถ้วย ก็ยังได้ The Fool เข้ามา <laughs> การเงินจัดว่าดี การเงินในที่นี้นะคะสำหรับคนที่ปูมองว่าหลายคนอะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการเงินมากนะคะ จริงๆไม่มีปัญหาเลยแหละ เพราะว่าการได้ Wheel of Fortune กับหนึ่งเหรียญเข้ามาเนี่ย ถ้าใครเล่นหวยได้ก็เล่นเลยนะ ใครซื้อลอตเตอรี่ได้ปูก็อยากให้ซื้อสักใบสองใบเนาะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่คุณจะถูกนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The Fool ขึ้นมา2ใบเนี่ย มันก็จะเป็นไพ่ที่หมายถึงการเสี่ยงโชคอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ลองซื้อไว้นะคะ มันอาจจะการที่คุณอาจจะฝัน หรือว่า หรือมีลางสังหรณ์หรือมีเซนส์อะไรบางอย่างให้คุณซื้อเลขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีตัวเลขขึ้นมาอยู่ดีๆก็ผุดในใจ ก็อยากให้คุณเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ แล้วก็ลองซื้อดูเนาะ มันก็มีโอกาสที่จะได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณไม่ใช่คนเล่นลอตเตอรี่ ไม่ใช่คนเล่นอะไรพวกนี้นะคะ ก็เราก็จะมาดูกัน ไพ่มันก็จะเป็นในลักษณะของการที่ว่าในเดือนนี้นะคะ คุณมีโอกาสที่ได้รับเงินก้อน เป็นเงินก้อนที่เกิดจากการเสน่หา เป็นเงินก้อนที่เกิดจากการที่ มีคนหยิบยื่นให้ด้วยความรักนะคะ อาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณก็ได้ เพื่อที่จะให้คุณเอาเงินตรงนี้ลงไปต่อยอดกับสิ่งที่คุณอยากจะทำ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำธุรกิจที่ว่ามาก่อนหน้านี้นะคะ หรือการไปที่กับโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่คุณจะต้องทำ คือคุณก็มีเงินของคุณแหละ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้คุณเอาลงไปลงทุนค่อนข้างเยอะนะคะ มันมีไพ่ของการลงทุนเกิดขึ้น แล้วมันก็อยู่ในช่วงของการที่รอผลผลิตเขาเรียกว่ารอกำไรเนาะ รอการเก็บเกี่ยวอะค่ะ แต่ว่าในเดือนนี้หลายคนก็อาจจะถึง เวลาเก็บเกี่ยวตรงนั้นแล้ว ซึ่งมันก็จะอาจจะทำให้คุณแบบได้รับเงินก้อนกลับมาก็ได้ แต่ดูจากไพ่แล้วอะค่ะ ในเดือน 11 เนี่ย มันอาจจะยังไม่ได้เป็นกอบเป็นกำเป็นเงินก้อนอะไรกลับมา ขนาดนั้น คุณก็เลยยัง มันก็มีเงินหมุนไปเรื่อยๆสำหรับเดือน 11 เนี่ย มันก็ ยังมีพอเข้ามา แต่ว่ามันก็จะเป็นเงินที่ในครอบครัวคุณอาจจะให้คุณมาสักก้อนหนึ่งก็ได้ เพื่อมาทำให้ธุรกิจของคุณมันแบบ smooth ขึ้น หรือไม่อย่างนั้นในอีกทางนึงก็คือคุณอาจจะได้รับเงินก้อนหนึ่งมา เพื่อที่จะใช้จ่ายในครอบครัวก็ได้ อาจจะเอาไปเปย์กับคนในครอบครัวของคุณนะคะ เป็นค่าแบบค่าทงค่าเทอมค่าท่องเที่ยว แต่ดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของเงินที่เข้ามาเนี่ยคุณจะใช้เพื่อตัวเองมากกว่า เพราะว่ามันได้ The Fool The Fool เนี่ยลักษณะการใช้เงินมันยังใช้เงินแบบเพื่อความสุขสนานความแบบการเปย์ตัวเองมากกว่าที่จะใช้แบบ อะไรที่มันเป็นสาระ <laughs> คุณเข้าใจปูใช่ไหม มันก็อาจจะแบบคุณอาจจะได้เงินก้อนหนึ่งมานะคะถ้าไม่ได้ถูกหวยก็มาจากแบบ ครอบครัวนี่แหละที่เขาให้มาเนาะอาจจะมาให้ด้วยความเสน่หาอาจจะให้ด้วยความที่แบบว่าเข้ามาเพื่อขยายกิจการของคุณทำตามความฝันของคุณให้คุณแบบ smooth ขึ้นสบายใจมากขึ้นนะคะ มันก็เป็นลักษณะของ การเงินที่ดีแหละปูมองว่านะเดือน11นี้คุณก็ยังแบบผ่านพ้นไปได้ด้วยดีหลายคนมีการทำธุรกิจส่วนตัวของตัวเองการผลิตสินค้าการทำการเกษตรถึงเดือน11มันก็จะเป็นช่วงของการที่เริ่มเก็บเกี่ยวเริ่มขายอย่างเงี้ยเราก็อาจจะได้กำไรจากตรงนี้มาก็ได้นะคะ เนาะ ทีนี้ พูดสรุปสั้นๆสำหรับในเรื่องการเงินของชาวราศีมิถุนในเดือน11นี้ก็ สบายตัวปูมองว่าอย่างนี้นะ มีการใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะคะระวังในเรื่องของการช้อปปิ้งเนาะมันเหมือนกับเป็นคนที่แบบว่าพอมีเงินเข้าเยอะก็ช้อปปิ้งเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วเราก็เป็นคนใจกว้างแล้วก็จะแบบอาจจะซื้อของให้คนในครอบครัวจ่ายเพื่อแบบ ความสุขของตัวเองอะไรอย่างนี้เยอะหน่อยแต่ดูแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไปในเรื่องของการลงทุนเหมือนกันนะคะ มาต่อกันที่ความรัก ความรักขอดูที่คนโสดนะคะ คนโสดได้ King of Swords เข้ามา ได้ Hangman ได้ Queen of Swords 3ถ้วย คนโสดคือคนที่ไม่มีคู่กรณีคนโสดที่คือคนที่อยู่คนเดียวมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ไพ่บอกว่ามันจริงๆแล้วอ่ะ คุณเป็นการอยู่คนเดียวแบบมีใครบางคนอยู่ในใจนะคะ มันจะเป็นลักษณะของการที่แบบ ห่างๆกันไปมากแล้วอะแต่ว่ามันก็ยังแบบ ยังคิดถึงเขาอยู่มันยังไม่ได้ตัดเขาออกจากใจขนาดนั้นนะคะมันยังมีคู่กรณีอยู่ หรือไม่อีกในทางหนึ่งก็คือว่ามันก็เป็นช่วงจังหวะของการที่ คุณโสดโสดสนิทโสดจริงๆคุณไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินคุณอยู่คนเดียวได้คุณเก่งนะคะแต่มันก็จะมีใครสักคนหนึ่งแหละที่เขาเข้ามาแต่ลักษณะการเข้ามาของเขาอะไม่ได้เติมเต็มเรา คุณเข้าใจใช่ไหม การเข้ามาของเขาไม่ได้เติมเต็มเรานะคะ มันจะเป็นภาวะของการที่เขาแบบ เข้ามาแล้วเขาก็เข้ามาแบบฟอร์ม เข้ามาฟอร์ม เข้ามาเก๊ก เข้ามาแบบปากหนักนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้สื่อสารที่มันแบบตรงใจเราสักเท่าไหร่ ความสัมพันธ์มันก็เลยจะนิ่งนิ่งมาก จนท้ายที่สุดคุณก็รู้สึกว่า ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ เธอเข้ามาแบบงงๆ เธอเข้ามาแบบ ไม่รู้จะไปทางไหน ฉันอยู่คนเดียวดีกว่า มัน ไม่ได้เติมเต็ม ไม่ได้เข้ามาทำให้เราแบบมีความสุขอะไรเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ส่วนคนที่มีคน ที่อยู่ในใจอะค่ะ สำหรับคนที่มีคนที่อยู่ในใจก็จะเป็นลักษณะของการที่แบบ ก็อยู่คนเดียวโสดๆสวยๆนี่แหละ ก็ยังคิดถึงเขาอยู่นะคะ มันไม่ได้มีไพ่ของการที่ โรแมนติกเกิดขึ้นสำหรับคนโสดนะ มันไม่ได้มีไพ่โรแมนติกเกิดขึ้น ไม่ได้มีความรัก ไม่ได้มีแบบความอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นไพ่ของการที่แบบมีการห่างเหิน มีการนิ่งเฉยต่อกัน มีการแบบเก๊ก มีการฟอร์ม มีการแบบทิฐิ ใส่กันนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์แบบค่อนข้างที่จะค่อนข้างเหี่ยวเฉาหรือแห้งแล้ง มีก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย หรือเราก็จับทางไม่ถูกว่าเราจะไปทางไหน สรุปแล้วเราก็แบบอยู่นิ่งๆของเราเลย เรา enjoy ของเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหม มันได้ The Lover กับ Wheel of Fortune เนาะ มันก็มีคนเข้ามาแหละ แต่อย่างที่ปูบอกว่าเขาเข้ามาแบบเก๊กๆอ่ะ เข้ามาแบบปากหนัก เข้ามาเป็นแบบ อีโก้ <laughs> ที่เราก็เป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกัน ธาตุลมกับธาตุลมมาเหมือนกัน เราก็แบบ เธอนิ่ง ฉันก็นิ่ง เธอคุย ฉันก็คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ มันก็เลยยังแบบ ยังไปไม่ไหนอ่ะ ยังไปไม่ถึงไหน ได้ Playfulness ได้ True Love ว้าว Let your friend help you แต่ไพ่มันไม่คิดอย่างนั้นสิ <laughs> ไพ่ Oracle ไม่คิดอย่างนั้นนะคะ ไพ่ Oracle บอกว่า พวกคุณสองคนเนี่ยนะ เหมือนกันเกินไปเนาะ ด้วยความที่ต่างคนก็ต่างแบบมีมาดมีฟอร์ม จริงๆก็ชอบกัน อยู่นะ แต่ไม่ยอมแบบเปิดใจ ไม่ยอมทิฐิ ไม่ยอมลด อะไรอย่างเงี้ย อัตราตัวเองลงมา มันก็เลยทำให้แบบความสัมพันธ์มันไปไม่ถึงไหน ไพ่ก็เลยแนะนำมานะคะว่าอยากให้เรารีแลกซ์ อยากให้เราแบบกล้าที่จะเปิดใจ กล้าที่จะรัก กับเขาดูนะคะ ลองเปิดใจให้เขาดู แล้วก็ลองที่จะแบบ ปรึกษาเพื่อนหรือ ทำความรู้จักกับเขาให้มากกว่านี้ค่ะนะคะแล้วความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นมันอาจจะเป็นความรักแท้ของพวกคุณก็ได้เพราะว่าทั้งคุณทั้งเขาอะได้ไพ่แบบ ธาตุลมเหมือนกันนะอัศวินขอโทษค่ะราชาถือดาบกับราชินีถือดาบมันก็เป็นลักษณะของเนื้อคู่แต่มันก็เป็นเนื้อคู่ที่นิสัยเหมือนกันมากเกินไปบางทีถ้าเราลดลงนะคะได้ไพ่ Playfulness กับ The Fool เข้ามาเนาะ ลองจีบลอง flirt ลองแบบ ไม่ต้องไว้ฟอร์มดูหน่อยสิลองจีบกันดูหน่อยสิมันอาจจะ ดีขึ้นกว่านี้ก็ได้แต่ตอนนี้มันเหมือนต่างคนต่างเก๊กมีกำแพงใส่กันมันก็เลยแบบ ไปกันไม่ถึงไหนนะคะ ไปกันไม่ได้ แล้วถ้าเป็นคนมีคู่ล่ะคนมีคู่ ในไพ่ Empress อัศวินถือไม้เท้า King of Rods คนมีคู่นี้ก็ดีตามพื้นฐานดวงเลยนะคนที่มีคู่นะคะไพ่ก็บอกได้เลยว่าพวกคุณสองคนเนี่ยรักกันดีเป็นแบบได้ Two of Cups เข้ามาแถมยังได้ The Lover เนาะมันก็เป็นไพ่ของการที่แบบพวกคุณสองคนก็รู้สึกสบายอกความสบายใจนะคะที่จะแบบคุยกันต่อคบกันนะคะมีการแบบ ตกลงกันถึงการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ เขาก็ยังมองเห็นคุณเป็น passion ของเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ว่ามันจะติดตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่บ้างาน เขาเป็นคนที่ชอบทำงานเขาอาจจะโฟกัสในเรื่องของทำงาน จนลืมใส่ใจคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาค่อนข้างที่จะบ้างานแต่ว่าจริงๆแล้วพวกคุณสองคนก็ยังแบบมีการเข้าอกเข้าใจกันดี ตอนนี้พวกคุณสองคนเนี่ยมีแผนที่จะไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันมีแผนเดินทางด้วยกันเนาะมีแผนที่จะแบบทำนั่นทำนี่มันก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักอะสำหรับชาวราศีมิถุนนะดีจังเลย นะคะมันก็ยังเป็นคุณก็ยังเป็นคนสำคัญสำหรับเขาอยู่นะคะและความสัมพันธ์นี้มันก็มีความเข้าอกเข้าใจกันนะถึงแม้จะไม่ได้มีเวลาเจอกันหรืออาจจะอยู่แบบ กันคนละจังหวัดหรือ คนละประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มันก็ยังเป็นความที่คิดถึงกันคุยกันอย่างสม่ำเสมอมีการเข้าอกเข้าใจกันเป็นกำลังใจให้กันนะคะมันก็เป็นแบบเป็นความรักที่ดี มีความสุขมีความที่แบบ เขาเรียกว่าเขาเป็นความรักที่ดี <laughs> ก็ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาเนาะแต่ว่าลึกๆอ่ะคุณก็อาจจะแอบน้อยใจอยู่เพราะว่าเขาอาจจะแบบไม่ได้ให้ความสำคัญคุณมากนักหรือแบบอยู่ห่างไกลกันก็มีความน้อยอกน้อยใจความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสถานการณ์โดยรวมในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะคะดีมากๆ แล้วตัวเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะเขามองความรักครั้งนี้ยังไง ได้ไพ่8ไม้เท้า ได้ไพ่4ไม้เท้าเอ้ย4ดาวได้ไพ่1ดาว สวินทูเรีย Magician นะคะเขาก็พยายามที่จะ balance นะคะเขาก็จะพยายามมากๆที่จะ balance ระหว่างตัวเขากับงานแล้วก็ความสัมพันธ์เขาก็จะพยายามที่จะ take ให้มันมากขึ้นเนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาบอกว่าแต่ว่าเขา ค่อนข้างที่จะนิ่งนิ่งในความสัมพันธ์จริงๆเขารู้ตัวนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ตัวแต่ว่ามันเหมือนกับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่งานเขาเยอะหรือเปล่างานเขายุ่งหรือเปล่ามันเลยทำให้เขาโฟกัสในเรื่องของการงานมากมากอะค่ะเขาก็เลยค่อนข้างที่จะแบบนิ่งเฉย ในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าถามว่าถ้ามีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันมันจะเป็นยังไงเขาก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะแต่มันก็จะติดตรงที่ว่าเขาก็ยังเป็นคนบ้างานอยู่เขาที่บ้างานนี่เขาก็ไม่ได้บ้างานเพื่อใครนะเขาก็บ้างานเพื่อที่จะแบบ สร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเพื่อคุณอะไรอย่างนี้ เขาก็ยังมีความคิดที่จะพูดคุยกันแก้ปัญหากันนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเนาะเขาก็คิดที่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวเขาก็จะแบบ มาแก้ปัญหาตรงนี้มา balance ชีวิตใหม่มาอะไรอย่างนี้ใหม่แต่มันเหมือนกับว่าช่วงนี้งานเขาเข้าเยอะเขาแบบยังตื่นเต้นหรือมีความรับผิดชอบที่เขาจะต้องทำเยอะอยู่เขาก็เลยอาจจะยังแบบนิ่งๆใส่เราอะค่ะไพ่มันก็เลยอาจจะแบบนี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณน้อยใจเขาก็ได้นะคะแต่ว่าถ้ามีการพูดคุยกันมีการที่แบบเข้าอกเข้าใจกันเนี่ยความสัมพันธ์มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ไพ่ Oracle เข้ามาบอกว่า you deserve love นะคะ love yourself first forgiving and learning นะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนคนที่มีคู่เนาะการที่ไพ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็บอกแล้วว่าก่อนหน้านี้มันก็มีการที่คุณรู้สึกงอนนะคะงอนมากๆเนาะทีนี้การที่คุณได้ไพ่ forgiving and learning มาเนี่ยไพ่ก็อยากให้คุณให้อภัยนะคะแล้วก็เรียนรู้ถึงอดีตที่มันเกิดขึ้นประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะให้มันเป็นประสบการณ์ เรียนรู้เรื่องราวที่ผ่านมาให้มันเป็นประสบการณ์นะคะนั่นก็หมายความว่าสำหรับชาวราศีมิถุนคนที่มีคู่เนี่ยไพ่บอกว่าอะไรที่มันก่อนหน้าเนี่ยที่มันแบบไม่เติมเต็มความรู้สึกมีการงอนการนอยการเกิดขึ้นเนี่ยอยากให้ปรับความเข้าใจกันนะคะแล้วความสัมพันธ์มันก็จะแบบไปต่อได้ขอแค่คุณแบบปล่อยวางทิฐิตัวเองลงนะคะพยายามหันหน้าที่จะคุยกันได้ความสัมพันธ์มันก็จะยังไปต่อนะคะเพราะว่าลึกๆแล้วเนี่ยมันก็ยังเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนเขาก็ยังอยู่กับคุณนี่แหละเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงของการที่เขามีอะไรให้คิดเยอะมีอะไรที่ งานเขาเยอะเขาเลยรู้สึกเหนื่อยแล้วก็ขอโฟกัสในเรื่องของตัวเองเท่านั้นนะคะ แล้วการที่เขาได้ไพ่ธาตุดินนี้ก็คือเป็นคนที่นิ่งมากอยู่แล้วนะคะเป็นคนไม่พูดไม่จาไม่แสดงออกไม่อะไรเลยค่อนข้างที่จะช้าจะเฉื่อยนะในความรักความสัมพันธ์แต่พอมันเป็นเรื่องงานปุ๊บเนี่ยเขาจะแบบเต็มที่มากๆนะคะเพราะฉะนั้น ก็สำหรับชาวราศีมิถุนก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ปรับความเข้าใจกันได้แล้วก็ขอให้มีความสุขกับความรักค่ะเพราะว่าอิทธิพลโดยรวมเนี่ย ในดวงความรักของคนที่มีคู่ก็ยังเป็นอิทธิพลความรักที่ดีที่น่ารักอยู่นะคะก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ